อุ้ยนี่ยกร่องเลยเหรอเมื่อกี้ที่ไอตัวศาสตร์เมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
บอกเจ้ามาปลูกเสร็จแล้วเด้อ
ถ้ามาปลูกปลูก
แม่ร่องมันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วล่องมันเสร็จแล้ว มาปลูกได้เลย
<laughs>
วันนี้นะครับเราก็มาถึงที่อำเภอหนองวัวซอนะครับจังหวัดอุดรธานีวันนี้มา ทดสอบนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานรุ่น Q4E วันนี้มาล่องสวนนะครับลูกค้าปลูกลำไยแล้วก็ทำสวนหลายอย่างลูกค้ามาดูรถที่งานเกษตรกำแพงแสนนะครับสวนอยู่ที่อุดรวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาส่งลูกค้าให้ถึงที่นะครับดูบรรยากาศด้วยกันครับ
ตัวนี้คือ
กล้วยทอด ร้อนนะครับร้อนนะเนี่ย ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ผมเพิ่งเดินมาจะสอนเป็นชุดๆเลยจะสอนไถก่อนแล้วก็จะมาพรวนดินแล้วค่อยสาดยกแปลงขึ้นเลยนะครับทำแปลงเนาะจะปลูกอะไรครับเนี่ย
จิปาถะ
จิปาถะทุกอย่างเลยนี่
ใช่แล้วก็แล้วก็ก็เหมือนว่าจะใช้หนึ่งก็คือเหมือนในการกลับปุ๋ยก็คือจะทำปุ๋ยหมัก
อ่า จะทำเอามาตีปุ๋ยหมักด้วย
ใช่ใช่
เพื่อให้มันคลุกเข้ากัน
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไถก่อนนะครับเวลาจะเปลี่ยนอยู่คนเดียวเนาะหันข้างมาก่อนแล้วก็ดัน เบาๆเองเอาล้อมาใกล้ๆนะครับก็ถอดสลักง่ายๆเลยเปลี่ยนอุปกรณ์อยู่คนเดียวก็เปลี่ยนได้สบาย ก็ใส่ล้อไถแทนนะครับ
ฐานศาสตร์ดิน
ฮะ
ฐานศาสตร์ดิน
บ่มีผานครับมีเป็นชุดสาดดินรถเราไม่ต้องแบกดินคือสาดดินยกแปลงขึ้นได้เลยเขาจะถามกันอย่างนั้นว่ามีผานไหมผานใบแบก
อ๋อ
การเข้าใจของคนแก่สมัยเก่าเขาจะบอกมีผานแบกแบกยกล่องไหมแต่ของเราไม่ต้องแบกคือสาดดินขึ้นเลย อ่าใช่ครับสาดขึ้นมาสูงมาก ถ้าจะเอาหลายแปลงเราก็ไถเพิ่มอีกนะต่อไปก็จะเป็นพรวนทีนี้ ขั้นตอนพรวนง่ายที่สุดอ่าขอชุดพรวนเด้อพ่อ มาพ่อมา บ่ต้องย่านบ่เป็นเด้ เวลาหันกดตูด
อย่างนี้มันจะไปมันเอง
ใช่ครับ คือดินชุ่มยากมันจะราบเยอะเนาะเฮียเดี๋ยวผมตีแบบไม่ต้องไถให้ดูคือเอาชุดพรวนตีเลยว่ามันจะตีได้ไหมเดี๋ยวจีล่องตีเมืองไงเนี่ย
เวลาที่เราไปผสมปุ๋ยแม่นบ่มันอยู่ในพื้นปูนซีเมนต์น่ะเราย้านว่าเนื้อเนื้อการปั่นเนี่ยมันจะไปกินปูนนำ
อืม
พื้นปูน
กินบ่
ปรับเอาปรับเอา
ปลาแบบไหน
ปรับด้านหน้าไงครับเนี่ยเหมือนผมปรับเนี่ยมันกินลึกเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่อยากให้มันลึกก็เอาล้อขึ้นใช่เอาล้อขึ้นนี่มันก็หน้าใบมันก็สูงเลยนะมันก็ไม่ตีจะไม่ต้องให้มันตีถึงอยู่แล้ว
อ๋อ
ปล่อยมันเข้า
อ๋อ
เห็นบ่เนี่ยบ่ให้มันเข่าเนี่ยกระทั่งหน้ามันขึ้น
เข้าปูน
ให้มันกินนิดเดียวก็พอ
ถ้าหญ้าเยอะก็สาดไม่ขึ้น
ขึ้นครับต้องปรับสภาพให้ได้ที่ก่อนแม่อย่ามันลกเป็นบ่ผมสิไถที่ก่อนจะมาพ่วนเดี๋ยวผมสิสาดให้มึงบัดนี้
อุ้ยนี่ยกร่องเลยเหรอเมื่อกี้ที่ไอตัวศาสตร์เมื่อกี้อะเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ยกร่องมันยังวะเสียบไปเลยแบบบอกแกว่ามาปลูกเสร็จแล้วเด้อ
เอามาปลูกปลูก
แม่ ร่องมันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วร่องมันเสร็จแล้ว มาปลูกได้เลย
<laughs> ดินฟูกลัวมันละเอียดเหรอมันไปกบโคนมันกับเหมือนเป็นปุ๋ยให้มันเท่ากับหัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยล่ะสบายแมน
สาดร่องมันก็ได้นี่เพราะว่าในร่องมันเนี่ยมันก็สิแปลนเลยบ่ได้เสียน้ำร่องมัน
แมน งามเอาไปพ่วนแล้วก็สาดขึ้นเลยงามมันเท่ากับงามบ่ต้องจ้างคนเสียยากประหยัดกว่าคนหลาย
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนำการใช้งานรุ่น Q สี่ อี อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรนะครับลูกค้าไปเจอเราที่งานเกษตรกำแพงแสนได้รถพรวนดินราคาพิเศษมานะครับทำสวนนะครับปลูกหลายอย่างแล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืองานตีปุ๋ยคลุกปุ๋ยวันนี้ได้มาสาธิตก็รู้สึกยินดีมากฝากกดติดตามทุกช่องทางของบริษัทเกษตรพอดีถ้าสนใจสามารถโทรสอบถามได้ทุกช่องทางเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้บริษัทเกษตรพอดีต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ